แต่นาสลัด ครับออกมาแล้วสิครับ เป็นหมูเป็นแก่ง
ดอก โอ้พี่ โอ้ลายเป็นแถวเลยจ้ะ
พอดี
พี่
พูนนะ
พี่
โอ้ย
มันจะออกเป็นแถวจ้ะ
อ่อนดี มากับมาเลยมัน
ดูดิ ว้าว
ดอกงามเลย
สุดยอด
สุดยอดเลยครับ
มันแล้วมันแล้ว
ดอกแรกประจำปีครับเห็ดระโงกขาวไง โอ้โหสะอ้อนดอกครับ โอ้โห เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งความงามครับ สุดยอดครับ ดอกสวยมาก เขาเอากระตามาหน่อยประมาณนี้
มันเป็นหยัง
<laughs> พอแล้วครับ มาเบิ่งเฮ้ยกำลังขึ้นเลย
งามเลยจ้ะ มาแล้ว
มาแล้วได้กลับมาแล้ว พี่ดอกนึงก็กำลังขึ้น มามาครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดมากันครับ อยู่พี่ละ ป่าบ้านหนองเม็กครับ ด้านหน้าพอแล้วครับ เออ
มันมีคนหาบ่
ออกจังสี่ตัวนอ
แม่นจ้ะ
พี่ครับเอาหม้อผีไหมนี่
โอ้
ดอกตุ้ม
ดอกงามอยู่เนาะ
เขาจะคัดแล้วครับดอกบ้านเบ้า
อู้มันขึ้นล่าไหมนี่เอาอยู่บ่ล่า
บอบอเอาแต่ดอกงามๆดอกที่ผมไม่เชื้อรา
นี่มันล่าขึ้นเนาะ
คือว่า เห็ดที่ออกนี่ตอนแรกแห้งงั้นบ่อยู่ดีฝนตกมาใส่ครับก็จะเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะ
แม่น มีเกิดล่าหมดเลย
จั่งซี้ดีกว่าคัดดอกงาม
ทำแบบนี้เนาะ
ผัดน้ำมันหอยหรือว่าแกงก็แซ่บครับเห็ดระโงก ระโงกก็มีหลายสีครับมีเหลืองแดงขาว สีน้ำตาลก็มีครับ สีน้ำตาลเนี้ยพออยู่ที่สังขะสุรินทร์ครับ นี่ สะอ้อนแล้วครับมันมันลุ้นกันต่อครับ หมดท่านไปใกล้ซ้ำครับอยู่ไกลๆกันเลย เป็นโซนเห็นบ่
จะออกมันกันหนาปานใดเนาะ
อืม
กำลังออกบ่
กำลังขึ้นไหม นี่ครับ
โอ้กำลัง ออกจากไข่
อุ้ยนี่ดอกงามแม่ขาอย่างเงี้ย ใหญ่อวบพันทั้งสี่ เอาอยู่ทั้งไต่สุบมือปืนนี่ เปลี่ยนส้นไม้กลับมาแถววัด ลงหกหินบ่ต้องก็ปอดอก เออแค่นั้นกับพ่อแม่น มาใส่กะลีใส่กัน ผมบ่ได้มาด้นแล้วครับนี่เป็นปีที่สอง ป่าเปลี่ยนแปลงไปหลายแห่งครับส่วนมากที่มีแต่ห้อยเผาครับเต็มเลยครับ
ออกไม่ทากนะ
พออยู่กลางทางเลยครับ โอ้ยไข่เนี่ย ดอกงาม
มะฮูขาว
เหมือนกับเห็ดเฟืองเลยเนาะ โดยเห็ดฟางนะครับ
ฝนตก
ซ้ำนี่แล้วก็กำลังงาม มืออื่นนี่ก็ขึ้นดอกแล้วโซนนี้
ฝนดีเนาะสิออกไล่ออก
ไปออกไปเลย ถ้าจะหูได้เห็ดจังใดว่าเป็นเห็ดระโงกหรือเห็ดระงาก พายพี่น้องเบิ่งแหน่ เพื่อความสบายใจครับ บางเทื่อเฮาพอจังซี่ ถามมาต่างถิ่นบ่แน่ใจก็พาเบิ่งเด้อครับ นี่ครับ ดมเบิ่งก็จะมีกลิ่นหอมครับ
มันจะมีขาดอก
อืม
นี่คือระโงกขาว
ถ้าเป็นเห็ดระงากตรงสปอร์ของดอกเห็ดจะน้อยๆครับ เนื้อขาสีหลายกว่าแล้วก็แข็งอันนี้นิ่มมีกลิ่นหอมเฉพาะโตครับ
มันกำลังออกเนาะ
แม่นครับปกไว้ก่อน ไว้มือล้างมา ออกไปง่ายดิ
กำลังขึ้น
ไข่ ฝนลิ้นไปปล่อยครับโซนนี้ ไฟใหม่เหมือนครับ เบิ่ง ปกติมา มีแต่ปลาเห็ดได้ครับนี่
บ้านเขาออกไปสิ ออกมาหลายเนาะ
โอ้ ก่อนสิพอแต่ละดอกครับโซนนี้ครับแต่ว่าดอกงามเนาะโอ้สะออนนี่คุณพี่น้องเบิ่ง
แม่นจ้ะเป็นดอก
ฮอดดอกเห็ดเฮาเนี่ย
อืมไข่ ดอกเป็นหมู่เลยเนาะ
ออกชุดใหม่ก็จะประมาณนี้ล่ะ อีกหน่อยก็จะออกหลายครับ ดอก ฝนตกเพิ่งจะหยุดไปครับ สารวัตรจงไว้ไข่หนึ่งบ่สลัน
อืม
เอาบ่หมดครับเอานี่ดินี่พี่พี่พี่มันออกขาวๆนี่
พี่ ฮะ
นี่นี่นะ
อืม โอ้เห็นมาไต่ไม่ขึ้น
เออ กำลังออกตัวก็ยังว่าบอกแล้ว มันบ่แม่นว่าเห็ดบ่ออกครับ
เห็ดกำลังออกเห็ดป่านี่
เสียงลม
ลมพัดฝนบ่ ให้ละโงกขาวจ้ะ เก็บไปก่อน หมูใหญ่อยู่เด้อหมู ใช่
โฮมใหญ่อยู่
อืม
ไปตั้งกระตามีบ่ล่ะ เรื่องปัญหาออกไปน้ำผลเลย อันนั้นเยียบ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 ในกระตา ในกระตาเห็นบ่นี่ เออ
อืม
ผู้เคลียร์บ่เห็นครับ แต่ผู้เห็นบ่ได้เคลียร์ เฮ้ยพาเบิ่งเฮ้ยแม่นบ่เว้ย เมื่อกี้เห็ดระงากอยู่ใกล้ๆกันแหม
หึ บ่
พาเบิ่ง ดอกมันคือจั่งบ่บ่กลม
แม่นอยู่
เออแม่นอยู่ครับ ครับนี่คือกะเห็ดเบื่อเด้อครับ เห็นบ่ เห็ดเบื่อครับ เห็นออกเป็นสายเลยครับ อันนี้คือไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ จะบ่ค่อยใหญ่ปานใด เราจะรู้ได้ใดเป็นเห็ดระโงกเหลืองสาวลั่น
ผ้าจ้ะ
เพื่อความสบายใจ
ขาว
เห็ดระโงกขาว บ่ทัน เห็ดเพิ่งแต่ออกอีกประมาณมื้อสองมื้อพู้นนะ ถิ่มบ่ได้เด้อปาบ่ได้เด้อเห็นบ่กำลังขึ้นครับ ออกเป็นโซนเลย
เฮ็ดฝนตก
นี่ครับ ออกลายไม้ทั้งสี่ แนมมานึกว่าแต่เห็ดเอียงครับเห็ดผึ้งเลือด ออกแล้วถือว่าเป็นดอกแรกเลยล่ะนี่
อืม
ดอกแรกในรอบปีครับ
แม่นเนาะนี่สอง
แม่น แม่หมานแม่หมาน
อาชีพหลัก
ร่องรอยของเขานอนครับ เขามานอนไต่กัน ตัวใหญ่มากครับ มื้อเช้ามาบ่ได้ย่างมาหม้องนี้ซ้ำบ้านซ้ำครับ กำลังบาน ครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกครับที่ผมกับสลันนะครับได้มีโอกาสมาที่
อุบล
อุบลราชธานีครับมื้อนี้เราอยู่กันที่ บ้านหนองแป้น ตำบลห้วยคานะครับอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับมาเก็บเห็ดกันอยู่ที่ หนองจ้องวัดป่าหนองจ้องนะครับ ถือว่าหมานเติบอยู่เด้ช่วงเช้าเขาไปกะเจอเห็ดระโงกเหลืองนะครับตามด้วยเห็ดระโงกขาวเป็นบางส่วนครับ แต่ว่าพี่น้องอยู่ในวัดเต็มเลยเด้เมื่อเช้านี่มากันประมาณสิบกว่าคันครับปีกาบครับ มากกับบ่ค่อยได้เพราะว่าเห็ดออกเป็นหม่องครับเป็นเป็นจุดเป็นจุดอย่างหน่อยเฮากะพอได้อยู่เฮากะได้ไข่นี่ครับจังซี่
อืม
แล้วก็ดอกตุ่มเป็นบางส่วนเนาะถือว่าหมานเติมอยู่ครับ มาเริ่มด้วยคลิปแรกปีนี้ <laughs> หมานๆครับไปพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ